ใช้เงินออกรถกี่บาทเอ่ย
อ่าสองพันห้าครับ
สองพันห้า อ่าสองพันห้าร้อยนะ อันนี้ Aomsin ไม่ได้พูดเองนะ คุณลูกค้านะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งรายละเอียดการจ่ายเงิน สองพันห้าร้อย เนี่ยก็คือลูกค้าใช้เงินดาวน์แค่
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเด็ดๆ โปรโมชั่นโดนใจที่ Aomsin จะจัดมาให้นะคะ
สวัสดีค่ะ มาอีกหนึ่งไลฟ์แล้วนะคะ ไลฟ์นี้นะคะจะบอกว่าสำหรับนะคะ ใครที่กำลังอยากจะออกรถใหม่นะ แล้วเรารู้สึกว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายจะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Honda เองเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งแคมเปญเรียกว่า Double Smile นะคะ ใช้เงินดาวน์แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Aomsin มีส่งมอบรถ HRV อยู่ หนึ่ง คันนะคะ เป็น HRV อาร์ เอส สีดำคริสตัลมุกนะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยใช้โปรแกรม Double Smile นะคะ ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ใช้เงินออกรถแค่ สองพันห้าร้อย บาทในวันที่รับรถใหม่วันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยว Aomsin พาไปแนะนำนะ
สละเวลาให้รู้จักคุณลูกค้า
แนะนำนะในเรื่องของแคมเปญ Double Smile นะคะสำหรับ ท่านไหนนะคะที่กำลังสนใจ แคมเปญ Double Smile ที่
คุณลูกค้าอยู่นะ
อยากจะออกรถใหม่เนาะแล้วเป็นกังวลว่าโปรแกรม Double Smile เนี่ยมีจริงไหมนะคะ ก็เดี๋ยว Aomsin พาไปลองคุยนะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากลูกค้านะคะว่าจริงๆโปรแกรม Double Smile เนี่ยเงินดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีจริงไหมนะคะ แล้วก็ทำยังไงถึงผ่านไฟแนนซ์นะ แล้วก็ได้รับรถในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพบกับคุณโอเค คุณวิทยวัฒน์นะคะ วันนี้คุณวิทยวัฒน์ก็อย่างเมื่อสักครู่ที่เราเจอในไลฟ์แล้วก็คือคุณวิทยวัฒน์มาออกรถเป็น
ครับ
HRV นะคะ
อ่าครับใช่ครับ
ใช้โปรแกรม Double Smile ใช่ไหมคะ
เดอะสมาย
เป็นการใช้เงินดาวน์แค่ศูนย์บาทเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ใช้เงินออกรถกี่บาทเอ่ย
อ่าสองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อย อ่า สองพันห้าร้อยนะ อันนี้ Aomsin ไม่ได้พูดเองนะ คุณลูกค้านะคะ สองพันห้าร้อยบาทนะคะ
รายละเอียด
การจ่ายเงิน สองพันห้าร้อย เนี่ยก็คือลูกค้าใช้เงินดาวน์แค่ศูนย์บาท ที่เหลือก็จะเป็นค่าจดทะเบียน สี่พันห้าร้อย บาทเนาะ แล้วก็ค่ามัดจำป้ายแดง สามพัน หักเงินจอง
ใช่ครับ
ห้าพัน เหลือวันรับรถคือ สองพันห้าร้อยบาทนะคะ
สองพันห้าครับใช่
แล้วก็วันนี้ก็มากับครอบครัว นะคะ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็จะบอกว่าขออนุญาตนิดนึงนะคะ คุณวิทยวัฒน์เป็นผู้ซื้อนะคะ และก็ครอบครัว ครอบครัวนะ เพราะเป็นรถของครอบครัว ครอบครัวก็เป็นผู้ค้ำประกันนะคะ ดังนั้นอันนี้คือรถครอบครัวจริงๆ เพราะว่าทุกคนในครอบครัวมีส่วนร่วมกันทั้งหมดนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <chuckles>
โอเค มีส่วนร่วมกันทุกท่านนะคะ ก็คือเป็นกำลังใจให้คุณวิทยวัฒน์ทุกท่านเลยนะคะ ไฟแนนซ์ผ่านยากไหมคะ
ก็ไม่ไม่ยากนะครับก็คือแค่เขามารับเอกสารเซ็นเอกสารแล้วก็รอผลอนุมัติอย่างเดียวเลย
จ้ะ ผลอนุมัตินะใช้เวลาอนุมัติก็ไม่ไม่ได้นานนะคะเพราะว่าเอกสารของคุณวิทยวัฒน์เนี่ยเป็นทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ใช่ครับ ครับ อ่าเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
เป็นโปรแกรมเมอร์ก็คือเป็นพนักงานบริษัทนะคะรายได้ชัดเจนข้อมูลชัดเจนแล้วก็ทางครอบครัวก็เป็นในส่วนของพนักงานบริษัทด้วยเช่นกันดังนั้นข้อมูลต่างๆเอกสารต่างๆครบถ้วนในแคมเปญของ Doublesmile ไม่ได้ขายฝันนะคะมีจริงนะคะก็คือลูกค้าสามารถดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะแบบคุณวิทยวัฒน์ได้นะคะแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนาะสำหรับ Aomsin เองในส่วนของคำแนะนำต่างๆก่อนที่มีการจองรถได้มีคำแนะนำอะไรต่างๆคุยกันไหมเอ่ยเรื่องของ
ก็มีการแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าว่าจะต้องเตรียมเอกสารยังไงหรือว่ารายได้ถึงผ่านเกณฑ์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จ้ะ จ้ะ อ๋อโอเคก็คือไม่ได้รับจองมาแบบที่ไม่รู้อะไรนะคะ <laughs> คือคือเราได้มีการพูดคุยกันก่อนแนะนำลูกค้าก่อนว่าข้อมูลหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ ห้าลูกค้ามีข้อมูลไหมคือจะบอกว่า Doublesmile เนี่ย เป็นเป็นโปรที่เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ง่ายเนาะแต่ก็ไม่ได้ยากนะคะขอเพียงแต่ว่าต้องเปิดใจคุยเรื่องข้อมูลกันก่อนว่าลูกค้ามีหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้าอะไรบ้างนะคะพอข้อมูลรายละเอียดครบถ้วนนะคะผู้ซื้อโอเคอาชีพ
ใช่ครับ
อ่าเขาเรียกว่ามั่นคงเนาะรายได้ชัดเจน ผู้ค้ำประกันน่ารักสองท่านนี้นะคะช่วยดูแลรายละเอียดด้วยนะคะ ก็ผ่านนะคะสามารถรับรถใหม่ได้เดี๋ยวยังไงขออนุญาตนิดนึง ตามตามพื้นฐานเลยต้องพาชมรถ
อ่า
พาชมหน่อยได้ไหมคะว่ารถสวยขนาดไหนจะไปออกโปรแกรมไหนก็ตามนะคะของแถมยังเยอะเหมือนเดิมแล้วก็รถก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะจะออกเงินดาวเท่าไหร่ก็ตามได้รถสวยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมรถนิดนึงค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวคุณวิทยวัฒน์นะพาชมรถสวยๆนะเมื่อกี้แนะนำการใช้งานต่างๆไปแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะช่วยเขาเรียกว่าสละเวลาในการแนะนำเพราะว่าเมื่อกี้บอกคุณวิทยวัฒน์แล้วว่าขอเป็นวิทยาทานสำหรับลูกค้าที่มีความกังวลนะคะว่าโปรเนี้ย สำหรับ ลูกค้าแบบไหนนะคะจริงๆค้าขายก็ได้นะอาชีพบริษัทก็ได้ขอให้เอกสารชัดเจนนะคะสามารถใช้เงินออกรถเพียง สองพันห้าร้อย บาทได้เดี๋ยวขออนุญาตพาชมรถนิดนึงค่ะโอเคคันนี้เป็นรถรุ่น HRV เนาะ ขออนุญาตยืนข้างรถนิดนึงค่ะเป็นไงคะ หล่อไหมหล่ออยู่นะ <laughs> แต่คนขับจะเก่งนิดนึงนะคะ <laughs> โอเคขออนุญาตนิดนึงค่ะทำไมถึงเลือก HRV รุ่นนี้เอ่ย
ก็รูปทรงมันสวยนะครับแล้วก็ข้างในก็จุของได้เยอะ
จุของได้เยอะเยอะขนาดไหนขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
โอเคนี้ด้านหลังนะคะ อ่าด้านหลังนะโอเคข้างหลังอันนี้จะเป็นของที่ระลึกเนาะ โอเคอันนี้ก็จัดเต็มให้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้ ตัดสินใจสีดำเนี่ยเพราะอะไรเอ่ย
สีดำ
ชอบสีข้างในไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าได้ข้างในสีแดงด้วยแล้วก็ใช่
ข้างในสีแดงด้วยนะแบบนี้นะขออนุญาตนิดนึงขอดูเบาะข้างในเต็มๆนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตนะคะ อันนี้นะคะ สีเบาะข้างในนะ ปกติถ้าเกิดดูที่ข้อมูลอื่นๆจะมีพลาสติกคลุมอยู่นะ แต่อันนี้คุณวิทยวัฒน์ อนุญาตนะคะ ขอให้ดูได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยงามแบบนี้เลย เห็นครั้งแรกว้าวไหม
อ๋อว้าวเลยครับ <laughs>
ว้าวเนาะ เพราะว่าหลักๆเราก็จะดูจากในคลิปเป็นประจำนะคะวันนี้ได้ดูรถจริงก็คือข้างใน
ใช่ครับ ก็สวยสวยกว่าในวิดีโอในคลิป
อ่า ในคลิปนะ <laughs> โอเค ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่แนะนำการใช้งานต่างๆนะคะ ข้อมูลก็ได้คุ้มค่าเนาะกับราคารถที่ซื้อไว้
<laughs> ใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตด้านหน้านิดหนึ่งข้างหน้ามีอะไรเก๋ๆ โอเค ข้างหน้าก็แบบนี้เลยค่ะ คิ้วบันไดเป็น แอล อี ดี เนาะ โอเค แล้วก็ไฟส่องสว่างที่เท้าก็สวยๆสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายไหมคะ
สบายครับ
นั่งสบายนะ แล้วก็อีกอย่างความเก๋ไก๋ในรุ่นนี้ก็คือเขามีซันรูฟ แบบนี้ เห็นไหมคะ ดังนั้น ห้องโดยสารข้างในคือนั่งโล่งๆเลยเนาะ โอเค พอเห็นรถแล้วเนี่ย จะบอกว่าหายเหนื่อยไหมกับสิ่งที่จะบอกว่ารอรถสักพักใหญ่ๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเค มีการเปลี่ยนสีมาประมาณสองรอบนะ
<laughs>
อันนี้เป็นรอบที่สามนะคะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนสีเพราะว่าหลักๆเนี่ยก็คือสนใจชอบ HRV อาร์ เอส รุ่นนี้จริงๆเนาะ แต่ว่าสีตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามรายละเอียดนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ตรงแล้วนะคะ
แต่ก็ถูกใจครับสีเหลือง
ถูกใจสีนี้นะ สีดำนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ หล่อเลย จะบอกว่ายืนมุมไหนก็หล่อ <laughs> โอเค ได้ อันนี้แซวคนขับนะคะ เพราะว่าจะเขินนิดนึง โอเค รายละเอียดโดยรวมเรียบร้อย อันนี้สำหรับการออกรถใช้เงินออกรถ สองพันห้าร้อย บาท ราคารถ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีอยู่จริงนะคะ ออกรถได้จริง โดยลูกค้าของสินคุณวิทยวัฒน์นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการสละเวลาในการให้ข้อมูลนะคะ
<laughs> ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงวันห้าคิดถึง Aomsin ด้วยนะคะ